สวัสดีค่ะ พบกับครัวบุญมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้นะคะ แม่บ้านแม่ครัวคิดกับข้าวไม่ออก ก็หมักหมูไว้มีหมูอยู่นะคะ ก็หมักไว้แล้วก็ไปถามคนกิน ไปถามย่ากับฟ้าใสนะคะ บอกย่าจะกินข้าวผัด หรือจะกินผัดกะเพราหรือจะกินผัดซีอิ๊วหรือจะกินหมูกระเทียม ย่าเลือกมาแล้วค่ะ หมูกระเทียม ส่วนฟ้าใสเลือกผัดซีอิ๊ว เดี๋ยวเราไปทำให้สองคนนั้นเลยนะคะทำผัดซีเรามาทำผัดซีอิ๊วกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเราใส่น้ำมันลงไปแล้วนะคะ ต่อด้วย กระเทียม พอกระเทียมเสร็จนะคะ เราก็จะใส่หมู ใส่หมูลงไปค่ะแล้วเราก็จะผัดหมูนะคะ อันนี้เราทำผัดซีอิ๊วนะคะ จะหมูให้สุกพอประมาณนะคะ เรายังไม่ต้องให้สุกเยอะมาก หมูจะนุ่มมาก แล้วเราก็จะใส่ไข่ตามใจชอบนะคะ นะคะ เราอยากใส่ไข่เท่าไหร่เราก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ วันนี้เราจะใส่แค่สี่ฟอง สี่ฟองนะคะ เราจะใส่ไข่สี่ฟองนะคะ หมูของเราเราหมักไว้แล้วนะคะ เราใส่ไข่สี่ฟอง กะให้ไข่สุกประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเราก็จะใส่เส้นค่ะ พอไข่เราสุกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็จะใส่เส้นเข้าไปค่ะ เส้นนี้เราใส่ไม่เยอะนะคะ เราจะใส่เส้นไม่เยอะ จะใส่ ซีอิ๊วหวานค่ะ ซีอิ๊วหวานนี้จะมีคุณสมบัตินะคะ คือ แม่ครัวมือใหม่ มือไปบังกล้องอยู่เรื่อยเลยค่ะ แล้วเราก็จะผัดให้เส้น ออก สีก็ยังไม่ดำมากเราก็เติมได้ค่ะ จะเติมสี จะเติมสี ซีอิ๊วหวานลงไปอีกได้นะคะ จะให้มันหอมกลิ่นหอมกระทะด้วยนะคะ หอมแบบว่าเหมือนเส้นไหม้กระทะนิดนึง แล้วเรานี่จะใส่ผักนะคะ พอสุกแล้วเราก็ใส่ผัก จะผัดแล้วก็ผัดไปหน่อยนึงค่ะ แม่ครัวยังไม่มีขากล้อง เพิ่งจะหัดถ่ายเอามือจับกล้องอะค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสนะคะ เราจะใส่รสดีนิดนึง ใส่รสดีแล้วก็ ใส่ซอสฝาเขียวนิดหน่อยค่ะ อันนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครอยากกินรสไหนให้ไปปรุงเอาข้างนอกค่ะ แล้วก็ ก็จะโรยพริกไทยนะคะโรยพริกไทยนิดนึง เป็นอันเสร็จผัดซีอิ๊ว ยั่วๆจ้าผัดซีอิ๊วยั่วๆจ้า เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ผัดซีอิ๊วแสนอร่อยของน้องฟ้าใสค่ะ ของย่าค่ะ เราก็ใส่กระเทียมลงไปแล้วนะคะ กระเทียมหอมค่ะ กระเทียมออกเหลืองๆนิดนึง ใส่หมูลงไปค่ะ หมูทอดกระเทียมพริกไทยของย่า เมนูนี้ง่ายนะคะ ไม่มีอะไรมากยาก หมูเราก็หมักไว้แล้ว เราจะเติมซอสลงไปอีกนิดนึง ผัดให้หมูสุกอะค่ะ วันนี้ทำง่ายๆจริงๆนะคะกับข้าวเพราะว่า อยู่กันสามคนก็ทำเหมือนแบบอาหารตามสั่ง ใครอยากกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย ย่าบอกหมูกระเทียม เราก็จัดให้หมูเรานุ่มมากเลยนะคะเพราะว่าเราหมักไว้แล้วตั้งแต่เมื่อ ให้หมูสุกนะคะ เราสามารถนะคะเติมซีอิ๊วลงไปให้หมูมีสีสันสวยงามได้นะคะแล้วก็มาปรุงรสกันค่ะ ใส่รสดีนิดนึง แล้วก็ใส่ซอสฝาเขียวนิดหน่อยค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ ก็เติมน้ำตาล นิดนึง นะคะแล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะโรยด้วยพริกไทย เป็นนั้นเสร็จค่ะหมูทอดกระเทียม หมูทอดกระเทียมของย่าก็เสร็จแล้วนะคะจัดใส่จานเรียบร้อยรอแต่ย่า ตื่นขึ้นมาทานได้เข้านะ ยังไม่ตื่นนะคะแม่ครัวไปถามแล้วก็ทำเตรียมไว้รอเลยค่ะ ตื่นมาได้ทานกันเลยนะคะ ได้เลยก็คือ ส้มตำชอบกินมากเราจะแม่ครัวอยู่สามคนกินสามอย่างนะคะกินคนละอย่าง วันนี้เราจะตำปูปลาร้าค่ะ ก็จะโขลกพริกนะคะไม่เอาแหลกมากก็ได้ค่ะถ้ากลัวเผ็ด ใส่พริกห้าเม็ดกระเทียมหนึ่งกีบ แล้วเราก็จะใส่ ปู นะคะ ใส่ ไม่มีอ่าแม่ครัวไม่คนถือกล้องนะคะถือกล้องมือนึงแล้วก็ตำไปมือนึง กินรสจัดก็จะใส่มะนาวเยอะนิดนึงตำไปแล้วด้วยค่ะเดี๋ยวไปชิมกันนะคะ ตำเสร็จแล้วนะคะทุกคน ส้มตำ หมักฮุงเฮิมภาษาอีสานหมักฮุงเฮิม เดี๋ยววันนี้จะตำไปให้เพื่อนๆกินที่ตั้งห่างกันหน่อยกินแบบนั่งห่างๆกัน แล้วเราก็ได้เมนู ส้มตำปูปลาร้าเสร็จ ยั่วๆจ้ะสามคนสามเมนูนั่นของสองคนนั้นค่ะ อันนี้ของแม่ครัว อาหารจานหลักของแม่ครัวเองอันนี้ ทุกคนครัวบุญมาวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะ จะบอกทุกคนว่า บางทีเราคิดกับข้าวไม่ออกเราก็ต้องถามคนทานนะคะว่าเขาอยากทานอะไร และเราก็จัดให้เขาค่ะคนเราได้ทานของที่ตัวตัวเองชอบนะคะก็จะมีความสุขเหมือนเรานะคะแม่ครัวชอบกินส้มตำเราก็กินส้มตำของเราเราก็มีความสุขเราไม่ชอบกินผัดซีอิ๊วเพราะเรากำลังลดน้ำหนัก ย่าก็ไม่ชอบกินเผ็ดอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคน ชอบกินอะไรก็กินไปเลยค่ะเกิดมาชาติเดียว กินของที่เรา ถูกใจแล้วก็อร่อยของเราเนี่ยค่ะ ขอให้ทุกคน มีความสุขกับการกินนะคะสวัสดีค่ะ